นะฮะแล้วกลับมารู้ที่ตัวว่าที่ตัวต้องใช้อาหารเพราะอะไร
ใช่
เพราะรู้สึกว่าหิว ดิฉันเคยเรียนถามผู้ปฏิบัติหลายหลายต่อหลายท่าน ถามว่าหิว ตอบได้ไหมว่าหิวหรือบางคนไม่รู้เลย
อืม
ไม่รู้ก็มีนะคะก็มีแบบนั้นแต่บอกว่าหิวอย่างนั้นหิวเนี่ยใครหิวอะคะ หาที่หิวไม่เจอ ไม่ได้ เป็นเพราะว่าไม่ใช่คนเราเกิดมาแล้วไม่หิวนะมันหิวมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วเด็กๆมันยังร้องมันจะกินนะ แต่ว่าหาไม่ได้ที่เป็นเช่นนั้นเพราะไม่เคยสังเกต พอหิวก็กิน พอหิวก็กินอย่างนี้บางทีไม่ทันหิวหรอกหยิบนู่นหยิบนี่มากินไปเรื่อยๆคือเคยชินความเคยชินของกิเลสกับความ เคยชินของสตินี่ต้องทราบว่ามันต่างกันอย่างไร
อืม
รู้ด้วยสติกับรู้ด้วยสัญญามันต่างกันอย่างไรอันนี้ผู้ปฏิบัติต้องสังเกตเหมือนกันถ้าไม่สังเกตก็ทราบไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ในอาหารเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่า เวลาเรากินอาหารเนี่ย เราจะปากเรายังเคี้ยว มือเราก็ยังจะตัก หรือเขี่ยนะฮะปากก็เคี้ยวตาเราก็มองดูหาอาหารว่าจะตักอย่างไหนดีจะตักอะไรก่อนดีหรือไม่งั้นก็เขี่ยเขี่ยไป
อ่า
ดิฉันจึงมีวิธีว่า รับประทานอาหารเนี่ยพิจารณาเสียก่อน ว่า จะรับประทานเพราะอะไร เพราะหิวรู้แล้วว่าหิวแต่นี้เมื่อรู้ว่าหิวเราจึงต้องไป เปิดปิ่นโตใช่ไหมฮะเปิดปิ่นโตเวลาเปิดปิ่นโตอย่าคิดนะคะว่า <coughs> วันนี้กับข้าวอร่อยไหม อย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย
ไอ้มันมีนั่งสำรวมก่อนเปิดนี่โยมอาจารย์
เนี่ย นี่ไงคะ
นั่งสำรวมก่อน
อย่าคิดก่อนนะว่าวันนี้ <coughs> จะมีอะไรกิน
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านเรามันอย่างนี้ท่านคะ อ่าสมมติว่ามีคนจัดอาหารเขาก็มาตั้งโต๊ะให้เรา เราเป็นคนเจ้าของบ้านเราก็จะมานั่งรับประทานอาหาร เราก็จะดูอ่ะวันนี้เขาทำอะไรให้เรากินบ้างอ่าอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เคยชินของกิเลส อาหารที่เขาทำมาเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยแน่เราต้องมีอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้ความเคยชินอันนี้เขาก็มานำมาใช้ในห้องกรรมฐาน ซึ่งไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นปัจจัยให้กิเลสเกิดมากมาย ตลอดเวลาที่รับประทานอาหาร กิเลสเกิดเยอะแยะ กิเลสไม่เคยหยุดเลย เพราะว่าเราเป็นอโยนิโส ท่านจึงสอนให้โยนิโสก่อน อ่าให้มีเหตุผลก่อนที่จะรับประทานอาหารอันนี้ก็เป็นเหตุให้ทำกรรมฐาน
อ่า
ผู้ปฏิบัติก็ไปจดจ้องใช่ไหม
ก็
นี่แหละค่ะนี่แหละจะพูดไม่ให้เป็นปัจจัยแก่ผู้ปฏิบัติไปทำกรรมฐานเนี่ยพูดยากเหลือเกิน
ใช่
ให้เห็นใจ
ก็ที่เขาก็จะ
เพราะว่ากิเลสมันได้ช่องทุกช่อง
ใช่
ที่ยากเนี่ยเพราะกิเลสมันเกิดทุกจุดจุดนี้ก็เป็นปัจจัยแก่กิเลสจุดนั้นก็เป็นปัจจัยกิเลสจุดโน้นก็เป็นปัจจัยแก่กิเลส
ใช่
นี่มันได้โอกาสทุกอย่างเลยพูดยากจริงๆ
ก็ก็ก็จะมาทำไม่ให้ไม่ให้เคยชินเหมือนอยู่บ้าน อ่าก็จะมาทำเอา
อ่าจะมาทำเอาใช่ใช่
ก็จะมาทำอ่าอย่าไปคิดนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ค่ะจะมาทำเอา อ่า
ก็จะมาทำไปอีก ก็เลยผิดปกติ
นี่ค่ะแล้วจะเอาอย่างไรดี ถ้าไม่พูดผู้ปฏิบัติก็ผีผามใช่ไหมผีผามก็คือยังไงก็ทำอย่างนั้นนะสิใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
รับประทานอาหารก็ไม่สำรวม อันนี้ต้องสำรวมนะคะ เวลารับประทานอาหารใส่ใจอะไรต้องใส่ใจรูปเคี้ยว รูปนั่งก็ได้รูปเคี้ยวก็ได้แต่รูปเคี้ยวนี่ชัดเจนกว่า แล้วทำทีละอย่างนะคะอย่าทำหลายอย่าง อย่าเคี่ยนู่นเคี่ยนี่แล้วก็ตักมารออย่างเงี้ยเพราะอยู่บ้านเราทำนี่
ใช่
ทำอย่างนี้เดนก็ยกเอาไอ้ไอ้ความเคยชินเอ่อเมื่อเราอยู่บ้านน่ะเมื่อเมื่อเราไม่เป็นนักปฏิบัติน่ะเราทำอย่างนั้นก็ยกมาให้เห็นและตอนเดี๋ยวนี้เรามานักเป็นนักปฏิบัติคืออยู่วิเวกได้วิเวกแล้วได้สำรวมแล้วเราก็มารู้เหตุผลในการที่ต้องกินอาหาร
อืม
เพราะกิเลสนี่เกิดมากมาย แต่ถ้าเรามีเหตุผลในการกินอาหาร ได้บุญทุกคำข้าว
อืม
ได้บุญทุกคำข้าวเลยค่ะจริงๆค่ะเพราะเรามีสติอยู่กิเลสเกิดไม่ได้ไม่มีโอกาส เคี้ยวก็มีลูกเคี้ยวใช่ไหมเคี้ยวเสร็จแล้วกลืนก็มีลูกกลืนใช่ไหมฮะแล้วก็จะตักอีกเราก็สำรวมทำทีละอย่าง เมื่อเราทำอย่างนี้ก็เป็นสติก็ระลึกถูกต้องใช่ไหมคะก็มีเหตุมีผลกิเลสไม่มีโอกาสที่จะเกิดในที่นั้นเลย
อืม
เนี่ยค่ะเนี่ยเป็นอุบายวิธี ปริยัติที่จะกันกิเลสน่ะหาฟังได้ยากแต่ท่านฟังแล้วกลับไปทำกรรมฐาน ผู้พูดก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรเพราะกิเลสของท่านซิกแซกมากเหลือเกิน
ใช่
อาจารย์ผมผมไประวังอยู่ประจำ
อ่าไปคอยระวังอยู่
อ่า
เนี่ยกิเลสซิกกิเลสซิกซิกแซกจริงๆเนี่ยนะแต่ละคนละคนเพราะฉะนั้นการที่จะพูดให้เขาละกิเลสเนี่ยมันพูดยากจริงๆก็อาศัยคนที่มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า
บารมีมา
อื
พูดถึงบารมีไปเลย
มบารมีไปเลย
มีบารมีไปเลยเพราะว่าภาวนากุศลเนี่ย
อ๋อ
กุศลที่จะทำให้หลุดพ้นจากสังสารทุกข์น่ะคือสังสารวัฏการเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมเป็นบารมีนะคะไม่ใช่เป็นบุญธรรมดา
อย่างนี้มันมันก็ไม่ทั่วไปทุกคน
ไม่ทั่ว ทานศีลนี่ทำเราทำดีนะทำดีทำได้เพราะเป็นวัฏฏะใช่ไหมไม่ใช่เป็นวิวัฏฏะแต่ภาวนากุศลนี่ต้องมีปัจจัยมีบารมีมา
อ๋อ อืม
สังเกตดูคนไหนที่ท่านมีปัจจัยแม้แต่อายุตั้งหกสิบกว่าเจ็ดสิบเออยังช่างสังเกตได้เลย
อ๋อ
อย่างนี้ก็มีท่านคะถึงท่านจะทำกรรมฐานบ้างก็เล็กๆน้อยๆ
ใช่
ฟังไปฟังมาท่านก็เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วท่านก็สังเกตได้ ตัวสังเกตเนี่ยเป็นตัวศึกษา
อ๋อ
บาลีท่านเรียกสิกติใช่ไหมคะท่านมหาน่ะเป็น
ใช่ใช่ อ๋อ
มาเรียนเพราะฉะนั้นตัวสิกขติเนี่ยเป็นตัวเอ่อรอบรู้
อ๋อ
รอบรู้ค่ะถ้าขาดสังเกตได้แล้วนี่ไม่มีตัวนี้แล้วกรรมฐานไม่ไม่ไม่มีทาง
อืม
พูดได้เลยว่าไม่มีทาง ที่จะเกิดขึ้นได้เลยกับบุคคลนั้น
อ๋อ
ค่ะ
บางครั้งไอ้ตัวสังเกตนี้ก็ บางบางครั้งมันก็มันเหมือนกันกับตัวที่เราทำขึ้นเหมือนกันนะไอ้ที่คอยรู้ใช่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 
ทำสังเกต ทำสังเกต
ไอ้ตัวนี้
นะฮะไอ้ที่ทำสังเกตนะไม่ใช่อะไรทำไม่ได้หรอกตัวสังเกตแต่ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้
เออ ใช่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 
นี่อย่างนี้เห็นไหมฮะ
ตั้งใจจะฉันช้าๆไม่ต้องเขี่ยนะไม่ต้องรีบนะรู้ในอาการนะรู้ในเคี้ยวนะ
ค่ะ เออนั่นไหนเห็นไหม ควบคุมควบคุม
อะไรพวกนี้
เขาท่านเรียกควบคุม
อ๋อ
ควบคุมการงานนี้ตลอดเวลาเลยควบคุมซะจนเคยชิน
อืม
อ่าก็เลยนึกว่าอันนี้แหละปัจจุบันนี่อย่างเงี้ยค่ะควบคุมจนเคยชินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย แม้ขณะหนึ่งที่ได้ความรู้สึก
อืม
ที่เป็นสติกับสัมปชัญญะสมบูรณ์น่ะก็รู้อะไรในที่นั้นเลยมัน ไม่เหมือนธรรมดาซะเลย
อ๋อ
อ่าไม่เหมือนธรรมดาซะเลยรู้สึกได้เลย ซึ่งจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่
ไม่เหมือนกับ เออไม่เหมือนกับจดกับจ้องกับ
ไม่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันได้ได้เลยได้ดิฉันเรียกว่าได้รส
ประคองอ๋อ อืม
ได้รสนะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้รสยังไม่ได้ความรู้สึกที่ อย่างนี้เราไม่เคยรู้อ่ะไม่มีทาง ค่ะวิปัสสนาเกิดไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ท้อแท้นะคะท่านเพียรฟังไปเถอะ แล้วก็ทำความเข้าใจแต่ละอย่าง ถ้า อย่างไหนข้อไหนคำพูดใดที่ยังเข้าใจไม่ถูกหรือว่าไม่แน่นอนไม่แน่ใจถามได้เลย
อืม
ไม่ต้องเกรงใจค่ะอย่างนั้นน่าจะดีกว่าเราจะได้ไม่เก็บความเข้าใจที่ผิดๆเอาไปทำกรรมฐาน
ใช่ใช่
หารือซะเลยว่าถ้าอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนั้นใช่ไหมคะถามเลยเพราะเราชื่อว่าเราประชุมเนี่ย
อืม
เพื่อหารือกัน
ใช่
ไม่ใช่สอบอารมณ์อย่างที่เข้าใจกัน
อ่า
อ่าพอพอประชุมก็บอกเอาวันนี้สอบอารมณ์แต่ไม่ใช่เรามาประชุมเพื่อหารือกันว่าข้อไหนเป็นอย่างไร
อืม
ใช่ไหมคะบัญญัติที่ท่านใช้ออกมาเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ท่านเข้าใจแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านี่อย่างนี้ถึงจะได้ประโยชน์อย่างนี้
อ่า
ค่ะ
อย่างเช่นโยมอาจารย์แนะนำมาทั้งหมดไม่ว่าฉันว่าอะไรไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรเนี่ย
ค่ะถ่ายจังได้บุญเลยถ่ายเนี่ย
ไอ้ ไอ้คำพูดคำพูดพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปนึกเอาในช่วงที่ปฏิบัติ หรือ
นึกกับรู้สึกดิฉันก็ย้ำเสมอ
อ่า
ท่านต้องสังเกตนะคะว่านึกหรือว่ารู้สึก มันคล้ายกัน
อ๋อ
ที่คล้ายกันน่ะเพราะว่าเราอยู่ที่วิเวกมันเงียบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ไอ้จิตเนี่ยมันไม่เคยหยุดมันไอ้ไอ้บัญญัติคำว่านึกน่ะคือบัญญัติมันไหลเอิบอาบอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่เคยสังเกตใช่ไหมเพราะไม่มีตัวสังเกต
อืม
เลยก็แยกไม่ได้ว่านึกหรือว่ารู้สึก
ใช่ มันจะมีคำของอาจารย์ติดไว้ว่าไม่รีบนะเวลาฉันนี่ไม่รีบก็มันก็จะขึ้นมาไม่รีบพอคำนี้ขึ้นมาไม่รีบปั๊บมันก็ช้าๆนะแต่มันทำช้าๆอะไรอย่างนี้
ก็ช้าลงกว่าปกตินะถูกแล้วแต่ว่าช้าแบบนี้เขาเรียกควบคุม
มันจะ เออ อ๋อ
ไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่ไม่ใช่อีก
ไม่เป็นธรรมชาติ
อย่างนี้อย่างนี้
ควบคุมอย่างนี้มีกิเลสเป็นปัจจัย
อย่างนี้มันมันมันผิดตั้งแต่ตรงไหนตรงที่ฟังหรือว่าตรงที่
ผิดตั้งตั้งแต่ผิดตั้งแต่ฟัง
ตั้งแต่ฟัง
แล้วก็ไปทำ
แล้วไปทำอีก
ค่ะไปผิดตรงชัดเจนก็ตรงการทำเพราะฟัง
อ๋อถ้าฟังถูกจะเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะฟังถูกก็ไม่ทำอย่างนั้นดิ
อ่า
อ่าใช่ไหมเท่านั้นเอง ไม่เห็นยากอะไรเลยค่ะ
อ๋อ
ดิฉันหัดกรรมฐานนี่ สามปีที่วัดระฆัง ท่านอาจารย์จึงบอกคุณปราณีเข้าใจพอเข้าใจแล้วไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้
อ๋อ
ท่านบอกอย่างนี้ดิฉันจึงแยกไปปฏิบัติที่อื่นเพราะวัดระฆังมันมีโรงเรียนสตรีวัดระฆัง
อืม
เด็กเสียงแซดหมดเลยนะคะเพราะเขาลงไปโรงเรียนเวลาเขาเล่นฟุตบอลก็จะมาดังอยู่มันติดกันกับศาลาเลยค่ะศาลาที่ปฏิบัติ เนี่ยค่ะเข้าใจแล้วดิฉันไปปฏิบัติ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในความ ดูแลของท่านอาจารย์ดิฉันก็ไปปฏิบัติผิดเยอะแยะเลย เพราะว่าความจริงแล้วเข้าใจเหมือนกันแต่ไอ้ความที่ยังมีผิดผิดมันก็ยังมีอยู่เราก็ไปศึกษาของเราเอง
อ๋อ อืม อ่า
อ่าไปศึกษาของเราเองไอ้ที่ผิดนะคืออย่างนี้อย่างนี้ มันทำให้เราทำกรรมฐานเอาเอาปริยัติมาใส่บ้างนึกถึงพระสูตรบ้าง
อ่า โอ้นี่
นึกถึงพระสูตรที่ที่ท่านบอกว่า เหมือนกับเรา จับลูกไก่อะ
อ่า
อุปมาปฏิบัตินะฮะเหมือนกับจับจับลูกไก่อะลูกไก่ที่มันออกไข่ใหม่ๆอะเราจับยังไงมันถึงจะไม่ไม่ตายอะ
โอ้จับ
ถ้าเราแรงไปมันก็ตาย
ใช่
ถ้าเราปล่อยมันก็หล่น
ใช่
เพราะมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจับยังไงมันถึงจะพอดี
อ๋อ อืม
อันนี้แหละค่ะเอามาเปรียบกับจิตใจ ทำกรรมฐานจนเจ็บหน้าอกหมดเลยเพราะเดี๋ยวลูกไก่มันจะหล่น
<laughs>
นี่ฮะเราเข้าใจผิดอย่างนี้นะ
อ๋อ
จริงนี่ท่าน ท่านอุปมาเปรียบเทียบเรื่องความรู้สึกเนี่ย ขนาดไหนที่มันจะพอดีที่เป็นมัชฌิมา
ใช่
แต่เราไปอืมต้องแรงหน่อยไม่งั้นประเดี๋ยวมันจะหล่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมันหล่นก็คือฟุ้งไป
ใช่
โอ้เข้าใจยาก ศึกษาจนกระทั่งโอ้อย่างนี้คงไม่ถูกแน่ ก็เปลี่ยนไปเลิกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ผิดนะยังผิดเยอะมากเลย คือท่านเรียกสัมมาทิฏฐิ ถ้าเรามีความเข้าใจถูกไปทุกอย่างเราก็จะปฏิบัติ ถูกต้องแง่นี้ก็ถูกแง่นั้นก็ถูกเพราะว่าเราเอ่อเข้าใจเหตุผลคือมีโยนิโสได้ แต่นี้ถ้าเรายังไม่เข้าใจเราก็ต้องสังเกตตัวเองว่าการปฏิบัติของเราเนี่ย เรายังขาดอะไรบ้างที่ยังขาด
ใช่ใช่
อะไรบ้างที่เกิน
อ๋อ
มีในใจแบบนี้ อะไรที่ขาดและอะไรที่เกินเราฟังมาเยอะเราก็เก็บความเข้าใจมาเยอะแล้วบางอย่างเขียนด้วยซ้ำ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราต้องเป็นคนแบบนี้ ฮะต้องมีคนแบบนี้ถ้าเราไม่สอบสวนเลยยังไงก็ช่างผิดก็ช่างถูกก็ช่างเราไปทำไปมันจะได้ได้บุญอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น และไอ้การเจตนาไว้ก่อนก็เหมือนกันเป็นกิเลสก็ได้เป็นปัจจัยแก่กิเลสก็ได้ไม่เป็นก็ได้
อ๋อ
ฮะวิธีอ่ะเราก็ต้องเข้าใจ ว่าเจตนาที่เป็นปัจจัยแก่กิเลสก็คือเช่นอย่างเนี้ย คราวนี้เรามาเนี่ยเราต้องไม่ให้ฟุ้งเลยนะ
อ๋อ
เราต้องปฏิบัติให้ถูกเลยนะ คิดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็มาทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่เป็นปัจจัยแก่กิเลสได้อย่างไร มันก็เป็นปัจจัยแก่กิเลสดีค่ะถ้าเราคิดว่าคราวนี้เราต้อง อย่าทะเลถลายนะ ต้อง ปฏิบัติตั้งอกตั้งใจหน่อยนะเพราะว่าไอ้สังสารวัฏเนี่ยมันไกลเหลือเกิน นะฮะเมื่อไหร่จะออกจากวัฏฏะนี้ได้
อืม
ถ้าเรามัวเฉยชาทะเลถลายมัวแต่คิดฟุ้งซ่านขี้เกียจขี้คลานเอาแต่นอนเอาแต่หลับ ใช่ไหมถ้าเรามีใจแบบนี้เราก็
ใช่
ควรจะตั้งมั่นได้เพราะว่าการคิดแบบนี้เพราะเห็นภัย
อืม
อ่าสังสารวัฏไม่ใช่ทางใกล้สังสารวัฏนี่เป็นทางไกลเรายังตายอีกเยอะ อ่าชาตินี้เราก็ต้องตายแล้วก็ต้องเกิดมาอีกต้องมาแก่อีกต้องมาตายอีกเนี่ยเราปรารภอย่างนี้ก็ไม่เป็นปัจจัยแก่กิเลส มันแล้วแต่เราจะปรารภอะไร เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิเป็นตัวกรรม
อืม
อ่าเป็นตัวกรรมแต่เจตนาที่เป็นปัจจัยแก่กิเลสไม่ได้หรือ ได้อยู่ได้อยู่ตัวปรารภอะไรล่ะ
อืม
ตัวปรารภฉันจะต้องไม่หลงไม่ลืม ฉันจะต้องคอยสำรวมระวังคอยมีสติ
อ่า
เจตนาเพื่อจะเอาก็เป็นปัจจัยแก่กิเลสติ
ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าเจตนาเห็นภัยอ๋อวัฏฏะนี้ไกลเนาะ นะฮะแล้วไม่มีใครจะสอนได้แบบนี้ชาติหน้าเราจะไปเจอพระพุทธศาสนาหรือไม่
อืม
ยังไม่แน่ใจไปเกิดที่ไหน ใช่ไหมฮะชาตินี้เราอย่า ทะเลถลาย
อืม
อย่าเผลอเลยอย่าหลงลืม เพราะว่า ยังต้องมาตายเยอะอย่างนี้ไหม
เออ
ถ้าหากเรามีใจแบบนี้กิเลสไม่เอา กิเลสจะอาศัยได้เพราะสำคัญว่าเป็นของดีนะสำคัญว่ามีความสุขเกิดมาแล้วได้ขันธ์ห้าแล้วมีความสุขสำคัญว่าเที่ยงสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตน
ใช่ เอ๊ะตัวสังเกตนี่ที่บอกว่าสำคัญนักหนานะโยมอาจารย์
สำคัญนักหนาแต่เราก็ไปเน้น ถ้าไปเน้นว่าสำคัญนักหนาก็เป็นอัตตา
เออ
อ่า ครับเป็นอัตตาไอ้สังเกตนี้มันอย่างนี้ค่ะ มันจะเกิดมีอุบายวิธีว่าการนั่งนอนยืนเดินนี่แหละ นะคะ
เออ
การนั่งนอนเราสังเกตเวลาเขาจะมีสังเกตเวลาไหน มีสังเกตเวลาดู
เออ
อ่าถ้าดูมีสังเกตนะคะ ก็ก็ใช่แต่ถ้าดูอย่างไม่มีสังเกตได้ไหมบอกว่าได้
ได้เหมือนกัน
ส่วนมากแล้วไม่มี
อ๋อ
มีหรือไม่มีจะรู้ได้อย่างไรรู้ได้ด้วยสังเกตนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีอุบายอย่างอื่นนะคะไม่มีอุบายวิธีอย่างอื่นจะสังเกตหรือไม่สังเกตก็รู้ได้ด้วยการสังเกต
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่ไหมเมื่อ ท่านจะได้ความสังเกตมาเพราะว่า ปกติรูปนั่งสมมุติเอารูปนั่งนะ ดิฉันพูดคนเดียวเดี๋ยวท่านยังไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวยังมีเวลานะ เอายกเอารูปนั่ง รูปรูปนั่งเนี่ยเราดูรูปนั่งเราก็สังเกตใช่ไหมคะ เออเวลาเราจะปวดเมื่อยเราจะเปลี่ยนยาบทใช่ไหมคะเปลี่ยนยาบท
ใช่
เราเปลี่ยนไปเลย เมื่อยรู้รู้ว่าเมื่อย แล้วก็เปลี่ยน ใช่ไหมรู้ว่าเมื่อยแล้วก็เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนทำไมก็เปลี่ยนให้หายแหละ
ให้หายเมื่อย
ก็เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนดิท่านบอกแล้วนี่นะจำเป็นแล้วก็เปลี่ยนได้
ใช่
ก็เมื่อยแล้วก็แสดงว่าจำเป็นใช่ไหมฮะเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
รู้ว่าเมื่อย คือเมื่อยเนี่ยเป็นทุกข์หรือเป็นสุขดิฉันก็เรียนถามอยู่เสมอ
อืม
ผู้ปฏิบัติก็จะตอบว่าเป็นทุกข์ค่ะ อ่ะเป็นทุกข์นะ เพราะกับปกติเราไม่รู้สึกเป็นทุกข์หรอกมันเมื่อยฉันก็เปลี่ยนละอยากเปลี่ยนให้มันสบาย แต่นี้มันรู้ว่าเมื่อยก็เป็นทุกข์ละต้องเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนี้น่ะ
ใช่
ใส่ใจหรือเปล่า
อ่า
สำรวมหรือเปล่า พูดอย่างนี้เป็นปัจจัยแก่กิเลสได้ไหม
เป็นได้
เป็นได้เห็นไหมฮะเนี่ย
อ่า
มันเป็นได้ทุกแง่ทุกมุมนะแล้วคำพูดของผู้พูดเดี๋ยวจะเอาบัญญัติอะไรมาพูดเล่า เพราะบัญญัติทุกข้อทุกคำเป็นปัจจัยแก่กิเลสทั้งหมดเพราะเหตุอะไรเขาก็มีเหตุนะคะ ไม่ใช่กิเลสเกิดตามใจชอบ
อ๋อ
เพราะทุกคนมีอโยนิโสขึ้นหน้า
อ๋อ
พอกระทบอารมณ์ปุ๊บอโยนิโสเกิดทันทีเลย
อ่า
ไม่ใช่กระทบอารมณ์ปุ๊บโยนิโสเกิดเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย พอกระทบอารมณ์ปุ๊บอโยนิโสเกิด
ใช่
จึงได้จับเอาไปเข้าใจผิดๆอย่างนี้
อ่า
หัดไปจนกระทั่งเรามีโยนิโสดีขึ้นนะ
อืม
อโยนิโสก็จะน้อยลงไป ที่อโยนิโสที่จะโยนิโสมีขึ้น เพราะมาจากทุกข์
อ๋อมา
อ่า เพราะมาจากทุกข์ รู้ทุกข์ปั๊บเปลี่ยนไปเลย ฟังไม่ดี ท่านบอกว่าให้ใส่ใจทุกข์เสียก่อน
อืม อืม
เราก็ทำอีก เพราะไปจับไปหมดนี่ใช่ไหม
ใช่
ให้ใส่จุกใจทุกข์เสียก่อน ผู้ปฏิบัติก็ทู่ซี้มาเรื่อยๆหัดเรื่อยๆ จนกระทั่ง <laughs> จนกระทั่งเกิดโยนิโสขึ้นจนได้แหละ ฟังบ่อยๆ ปฏิบัติบ่อยๆ ใช่ไหมฮะ
อ่า
ไอ้ความเข้าใจถูกก็ค่อยๆเกิดขึ้น
ใช่
ใช่ไหมฮะ เพราะงั้นพอเวลาเมื่อยปั๊บไม่มีเปลี่ยน รีบก็เป็นโลภะ
ใช่
ไม่ทันใจก็เป็นโทสะ
อืม
นี่มันเกิดกันอยู่อย่างนี้ และมันละเอียดนะ ถ้าจะว่าโดยกิเลสที่เป็นตัวตนสมมุติว่านะ มันมีทุกขณะ ทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าออก
อ่า
สมมุติว่าถ้าเป็นตัวตน แต่นี่พอดีกิเลสนี่เป็นนามธรรมไม่มีตัวตน กิเลสก็ไม่ใช่เกิดเพราะว่าฉันชอบเกิดนะ
อ่า
ไม่ใช่ ฉันเกิดเพราะเธอมีอโยนิโสนะ
อืม
ถ้าเธอมีโยนิโสแล้ว ฉันเกิดไม่ได้ เนี่ยอย่างนี้เราก็ศึกษา โยนิโสแปลว่าเข้าใจถูกนะคะ ศึกษาหาความเข้าใจที่ถูกต้อง ฟังให้เข้าใจ เวลาปฏิบัติก็สังเกต สังเกตเวลาไหน สังเกตเวลาที่ขณะที่กำลังใส่ใจรูปนั่งหรือรูปนอนรูปยืนรูปเดิน มีอิริยาบถใหญ่เป็นปทัฏฐาน
อืม
แต่ส่วนอิริยาบถย่อยนี้เป็นเครื่องประกอบ เราจะใส่ใจก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามีอิริยาบถใหญ่เป็นปทัฏฐานอยู่เสมอแล้ว อิริยาบถย่อยก็เป็นไปด้วย เป็นไปได้ด้วยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การใส่ใจเนี่ยจะถูกหรือจะผิดก็อยู่ที่ใส่ใจ ค่ะ
เดี๋ยวโลกอื่นมั่ง
อ่าค่ะ เชิญค่ะ ใครมีปัญหาอะไร ดิฉัน <laughs> เคย เคย เอ่อ เรียนเฉพาะ เฉพาะตัว เฉพาะตัว เฉพาะแต่ละท่าน ตอนนี้ถ้าดิฉันถามกราดอย่างนี้ว่า ท่านผู้ใดมีปัญหาอะไรมาคะในเรื่องเวลาปฏิบัติ ท่านจะตอบดิฉันได้ไหมว่า ท่านมีปัญหาอะไร เหมือนอาจารย์ชัยวัฒน์ถาม แต่ดิฉันน่ะถามเรียงตัว เด่นแต่ว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ อาจารย์ชัยวัฒน์ คุยกับผู้ปฏิบัติเนี่ย เหมือนบรรยาย เด่นก็ว่านะ เหมือนบรรยาย ไม่เหมือน เออ
คนละสติปัญญา
เออ ไม่ ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนสอบหาความเข้าใจที่ตรงไหนที่ท่านผู้ฟังยังเข้าใจไม่ถูก
อ่า
เพราะท่านมีปริยัติเยอะ เพราะท่านมีปัญญามาก
ปัญญามาเลย
ฮะ ปัญญามาก แต่ว่าดิฉันมีปัญญาน้อยๆ เอาเฉพาะเฉพาะ เพราะว่าเราจะละกิเลสเนี่ย เราจะละที่ปัจจุบัน
อ่า
ไม่มีอดีตอนาคต ถ้าจิตใจยังไหลไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง กิเลสก็ยังไหลอาบอยู่ ไปด้วย อย่างนี้ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าปัจจุบันอยู่ตรงไหน ที่กิเลสจะหยุดเกิดได้ เราพึงศึกษาตรงนั้น ค่ะ อย่างนี้ ค่ะเชิญค่ะ
เจริญ
นิมนต์
เจริญพรโยมอาจารย์นะ
ค่ะ
ก็ เมื่อก่อนก็อยู่ข้างบนสองสามวันลงมาอยู่ข้างล่างได้สองสามวันเหมือนกัน
เหรอคะท่านอยู่เบอร์ไหนคะ
เบอร์สิบเจ็ดนะเบอร์สิบเจ็ด
เอาเบอร์สิบเจ็ดเหรอคะ ท่านนาบุญ
ก็ ใช่
อ๋อค่ะ
ก็สังเกตดูใจเขาก็มันเหมือนกันนะนะ มันเหมือนกันอยู่ข้างบนข้างล่าง
ค่ะ จิตใจไม่เหมือนกัน
ใจมันเหมือนเหมือนกัน
ทำไมล่ะคะ
มันเหมือนกัน
ใจเป็นไงถึงเปลี่ยนได้
ใจมันธรรมดาธรรมดามันเหมือนกันแต่ว่าข้างล่างเขาจะรู้ได้มากนะรู้สึกว่าเขาจะรู้รู้ได้เยอะ
ใจข้างบนกับข้างล่างไม่เหมือนกันนี่หมายความว่าอะไรคะ
ใจมันเหมือนเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอ๋อเหมือนกันดิฉันเดี๋ยวดิฉัน
ใช่ใช่
หูนี่อายุเก้าสิบกว่ามันแชร์เชือน อื้อนะคะ อื้ออยู่เสมอเลยต้องอาศัยใช้ปัจจัยช่วย
อ่า
ค่ะอื้อแล้วฟังไม่ค่อยดีแต่พูดยังใช้ได้
อยู่
ค่ะ
อยู่ข้างบนสังเกตว่าเขา
อืม
เขาจะไปกับการงานมากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
จะไปรู้จะไป มันมันมันจ้องที่จะทำตรงนั้นให้สะอาดอย่างเงี้ยก็กวาดใหญ่เลยกวาดบ้างอะไรบ้างมันมันไปที่งานการหมดเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยกลับมารู้นี่
ค่ะ
นานๆจะกลับมารู้ทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่แต่พอมาได้วิเวกข้างล่างรู้สึกว่าเขาเขารู้ได้มากขึ้นรู้ได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อดีค่ะดีค่ะ
ใจก็สบาย <laughs> ใจสบายนะ ใจสบาย
สบายสะดวกท่านคะ
รู้สึกสะดวกนะ
ไม่อึดอัด
อ่าอ่าใช่
ถ้าท่านเกรงนะคะท่านเกรงต้องทำอะไรก็เกรงไปหมดท่านจะรู้สึกไม่สบาย
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่ก็ก็สะดวกดีแล้วก็
ค่ะ
อ่า
สำรวมได้
การการขบฉันเนี่ยนะ
อืมค่ะ
เรื่องการขบฉัน
ค่ะ
มีปัญหานิดหน่อย
อ๋อ
ก็คือ
เพราะ
แรกๆเนี่ยเขาจะวุ่นวายกับการตักการเคี้ยวการกลืนอะไรเหล่านี้มาก
อือหืออือหืออือ
ทีนี้พอมาสังเกตเห็นว่าโอ้โหมันใจเราหนักมาก แล้วใจมันมัน
อ๋อ
ใจมันอยากน่ะ
อ๋ออยาก
อ่ามันอยากมากโอ้ทำไมแล้วมันก็เลยวุ่นวายเลย
ท่านคะ เขาคงหิว
พอ
เขาคงหิว นะคะรูปหิวเนี่ยทำให้จิตรีบ
อืม
รีบนะคะ คือต้องการจะเอาไปบรรเทาอ่ะ
อืม
ก็รีบร้อนนะคะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเกิดเกิดจากความหิวก็ได้ค่ะ
ใช่
หรือเกิดจากการขาดสติเกิดจากความเคยชิน
อืม
เพราะว่าดิฉันเรียนเสมอว่าอย่าทำอะไรตามความเคยชินใช่ไหมคะเพราะความเคยชินน่ะคือ เคี้ยวอยู่มือเขี่ยตามอง
อืม
<laughs> เคยชินอันนี้เคยชินเคยชินของกิเลส
พอ ใช่ พอพอสติเขารู้เขาก็เบานะเขาก็เบาเขาก็ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เคยชินของกิเลสของของสติ
อ่า เนี่ยมันก็รู้ค่อยๆรู้ขึ้นมาอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้รู้สึกว่ามันไอ้ที่มันช้านะเพราะว่ามันรู้นะ มันก็เลยช้าโดยอัตโนมัติของมันเองเลย
อ๋อ ค่ะเพราะมีสติน่ะ
ช้าเพราะว่ามันรู้มันมีสติขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้ช้า
ไม่ได้ทำเพราะงั้นถ้าเราเร็วนะคะสติก็ไม่มี
ไม่ได้ทำให้ช้าอ่า อ่า
แต่ถ้าเราไม่เร็วสติก็จะมา ค่ะเมื่อสติมาเขาก็ไม่เร็วเนี่ยมันเอื้อกันอย่างนี้ค่ะ
อืม
ไอ้ที่ไม่เร็วนี่เราไม่ได้ทำให้เขา
ค่ะ เราไม่มีสติ ที่ไม่มีสติเพราะขาดสำรวม พอมีสำรวมก็มีสติพอพอมีสติก็คือไม่เร็ว
อืม
ค่ะไอ้ที่เร็วก็เพราะไม่สำรวม
ไม่สำรวม
ไม่สำรวมก็เลยไม่มีสติเมื่อไม่มีสติเขาก็เร็วเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันมันเอื้อกันอย่างเงี้ยธรรมะน่ะ อ่ามันคืออัญญมัญญปัจจัยเอาอย่างนี้แหละถ้าหลักของปริยัติใช่ไหมฮะแต่ถ้าภาวะของเขาเป็นอย่างนั้น
วัน
ค่ะเป็นอย่างนั้น
วันแรกที่ลงมาแล้วก็เปิดปิ่นโตตักข้าวนะ
ค่ะ
ฉันไปได้สักสี่ห้าคำ มันมีความรู้สึกระแวง กลัวปิ่นโตคุณโยม
อ๋อ
กลัวปิ่นโต
ค่ะ กลัวทำไมคะ เหตุให้กลัวเพราะเหตุ
มันมันเคยเมื่อเมื่อสักสองปีก่อนที่เข้ามานะ
อ๋อ
เราเคยฉันข้าวแล้วก็มีน้ำตาซึมนะ เพราะเหตุของการ
อ๋อ
รู้ความอยากนั่นแหละ พอมาเห็นปิ่นโต
ที่น้ำตาซึมเพราะเหตุอะไรฮะ
ตอนนั้นมันรู้รู้รู้ไอ้ตัวอยากเข้า
รู้ตัวอย่างน้ำตาซึมเหรอฮะ
รู้ความอยาก รู้เห็นว่าเขาเขาบีบคั้นใจเรามากอย่างเงี้ย
ทำ ทำไมล่ะคะเดี๋ยวเดียนถามเหตุผลตรงนี้
เมื่อเมื่อสองปีก่อน
เพราะทำไมรู้รู้รู้ถึงความอยากและน้ำตาซึมเพราะเหตุว่า
รู้แต่ว่ามันมันบีบคั้นนะนะ เขาบีบคั้นมากแล้วก็จู่ๆมันก็มีลมขึ้นมาที่คอเราเนี่ยแหละ แล้วก็น้ำตาก็คลอเบ้าขึ้นมาเราไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้เราไม่ได้คิดจะร้องไห้อะไรกินข้าวอร่อยนะแต่เพียงว่ามันมันไปรู้ไอ้ไอ้ใจความโลภนะ นามโลภที่เขาที่เขาบีบคั้นนะ แค่รู้แค่นั้นแหละ แล้วมันก็ แค่น้ำตาซึมออกมาอย่างเงี้ย อืม
เห็นจิตใจที่อยากอาหาร
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นจิตใจที่อยากอาหารแล้วเกิดความสลดใจ
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่ใช่
ที่น้ำตาซึมนี้ไม่ได้ร้องไห้หรอกปิติ
อืม อืม
ค่ะมันเกิดสลดใจค่ะ
อืม
ปิติมันก็เกิดเพราะไม่เคยรู้จักอย่างนี้เลย
อืม ไม่เคยไม่เคยรู้อย่างนี้เลยใช่
ค่ะอันนี้ค่ะ
ทีนี้พอ พอมันมาเมื่อวานก่อนพอมาเจอเป็นตัวมัน คือมันรู้สึกกลัวในอาการตรงนั้นเหมือนกันคุณโยม มันไปนึกถึงอาการเมื่อสองปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะกลัวจะถูกบีบ
กับปิ่นโตแบบนี้อย่างเงี้ยพอมาเห็นปิ่นโตมันเริ่มระแวงขึ้นมา <laughs> กลัวมันจะถูกบีบอะไรแบบมัน
กลัว กลัวจิตใจจะถูกบีบ
อ่าก็จะถูกบีบคั้นอะไรอย่างนั้นอีกก็มีความระวังกลัวปิ่นโตขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ก็รู้มันว่ามันกลัวนะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อค่ะ
รู้สึกจะเกิดอย่าสี่ห้าครั้ง
ไม่อยากให้ใจถูกบีบอยากจะให้กิเลสอยู่กับเรานานๆ
อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องกลัวท่านค่ะกิเลสเนี่ยโหยอดเยี่ยมเลย
พอ อ่า อ่า
<laughs> ไม่ทรนาหรอกแค่นี้ท่านค่ะโอ้โห
ทีนี้ก็ พอพอรู้เขาบ่อยๆมันก็ไม่ไม่มีอะไรนะแต่แต่รู้สึกว่าอยากเนี่ยเห็นบ่อยเหมือนกัน อยากอ่ะอยากเอ๊ะทำไมต้องไปอยากด้วย
เขาอยากตลอดท่านคะแต่เราไม่เห็นเอง
ใช่ อ่า
ความจริงเขามีความอยากอยู่เสมอ
อืม อืม
นั่งก็อยากนั่งนอนก็อยากนอนกินก็อยากกินเห็นก็อยากเห็น
อืม
เขามีความอยากนำอยู่ตลอดเลยแต่เราไม่เห็นเองต่างหาก
อืม อืม
ไปเห็นเขาแล้วมันก็ทำให้ตันใจอะนะ
อืม
ค่ะเขาอยากตลอดแต่เราทำตามที่เขาอยากหรือเปล่า
แล้วก็ มีมี อืม
นี่เป็นเรื่องของหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ
อืม
ไอ้อยากเนี่ยหน้าที่ของเขา นะคะแต่ว่าทำตามที่เขาอยากหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นปัญหา ค่ะ
นี่ก็มา ล้างปิ่นโตอยู่ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เรายุงมันกัด กัดก็รู้คันนะ
อ๋อ
รู้ว่า รูปมันคันนะ แต่สักพักหนึ่งเขาเอามือเข้าไปไล่อย่างเงี้ย แทนที่เราจะครั้งที่ครั้งแรกเราเรากำหนดทุกข์แล้วเนี่ย แต่พอไปไล่เนี่ยเอ้ากลายเป็นว่าไม่ชอบ ไล่ด้วยความไม่ชอบอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆเราเรารู้เหตุแล้วเราก็น่าจะบำบัดเหตุไปบำบัดแก้ทุกข์อะไรไป
ไม่ชอบเพราะ
มันไม่ได้ใส่ใจอย่างนั้นสิคุณโยมมันไม่ได้ใส่อย่างนั้นมัน มันไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
ไม่ชอบอะไรจ้ะท่านคะ
ไม่ชอบไม่ชอบยุง
ไม่ชอบเจ็บ
ไม่ชอบไม่ชอบคันไม่ชอบคันอ่า
ไม่ชอบเจ็บ คันนั่นแหละก็คันนะมันมาจากเจ็บอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่ชอบเจ็บ
อ่า
เลยไล่ยุงใช่ไหมฮะ
อ่า ว่าทำไมตอนนั้นที่
เจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ไม่ได้
อืมแทนที่ที่เราเราน่าจะใส่ใจว่าเออเราทำเพื่อแก้ทุกข์อะไรเงี้ยมันโอ้ไอ้ใจที่มันเป็นความไม่ชอบนะไอ้โทสะตัวนี้เนี่ยเขาก็ไวเหมือนกันนั่นน่ะ
ค่ะ
เออ
ดีไม่ดี
ทำไปด้วยความ
โดนเข้าตายไปเลย <laughs> เพราะความไวอ่ะ
เออ ครับ อืม ทีนี้เราก็อยู่ไปก็ก็ รู้สึกว่ามันก็สังเกตได้บ่อยขึ้นนะบ่อยขึ้น
ค่ะก็ดีขึ้น
ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่
ถ้าไม่ทำกรรมฐานก็ศึกษาง่ายนะท่าน
ครับ
ถ้าทำกรรมฐานแล้วหมดเลยยากหมดเลย ถ้าไม่ทำแล้วไม่ยากหรอกค่ะ
อืม
คือคือธรรมดาของของของจิตใจนะฮะให้รู้สึก คือที่เดนจึงเรียนให้ทราบเสมอว่าต้องมีความรู้สึกธรรมดา